ทำอาหารให้ฝรั่งนะคะวันนี้ อันนี้ของฝรั่งผัดถั่วเนย เดี๋ยวโรยพริกไทยเกลือนะคะ มันต้ม ด้านนี้เลยก็ ของสามีคนเดียวอันนี้ พริกไทยพริกไทยพริกไทย เกลือนิดนิด นี่เลยนะคะ รอบเดียวจบ นี่ก็หอมแล้วนะคะ หยอดรสดีนิดนิด เกลือหน่อยหน่อย อร่อยพร้อมเสิร์ฟจ้า จ้ามัน เสร็จแล้วพร้อมซอส โอ้ย อุ๊บ ว้าว เรียบร้อยค่ะ อาหารฝรั่ง พี่น้องขา